อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้ผมผม ที วาย สองสองสองสามนะครับ อ่า วันนี้ผมจะมาเล่นเกม แพนกวินหาสาวเว้ย เนี่ยแพนกวินแพนกวินหาสาว ผมเริ่มเล่นไกลแล้วแต่ก็ไม่ได้เล่นไกลมากก็เล่นไกลอยู่ ผมรับของผมลืมรับของอะ ไงมา งั้นเราอัปเกรดกันต่อ อัปเกรดเลย ผมยังไม่ได้เพราะตะกี้เพิ่งรับของเยอะเลย อ่า อัปเกรด อืม อันนี้ดีหรือเปล่า ไม่ค่อยดีนะครับ มาเห็นไหมก็ไปไกลอะ เกมก็คือให้พวกเรากดกดกดลง ถ้ากดก็คือมันจะเป็นการดิ่งดิ่งลงพื้นนะครับ ให้พวกเราไปไกลให้ดีให้ไกลที่สุด เสร็จแล้วเรา เราก็จะไปถึงสาว จุดประสงค์ก็คือไปหาสาวนี่แหละ ผมกลายเป็นอุกกาบาตละ อืมอืม เอ๊ะอืม อืม เมื่อกี้ผมเกือบตาย เอ๊ะเอ๊ะ อันนี้ไม่ใช่คลิปคู่หูนะครับ เพื่อนผมก็จะอัดเหมือนกันนะครับ แค่ว่า ผมผมมาเล่นเหมือนกัน ผมเป็นผมเป็นคน ผมเป็นคนแบบ คิดก่อนนะครับ ที่จะมาทำคลิปไอ้เรื่องเนี้ย มา แต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมแบบเกมแหลกโคตร นี่ผมผมโดนคนลูบแงะแต่ก็น่ารักอีกแบบนะ ยูยู อ่า อืมผมขอปิดเน็ตก่อนนะครับ มา มันจะมี ผมจำได้มันจะมีห้าที่นะครับ ที่ที่ห้าคือที่สุดท้ายที่พวกเราจะไปหาสาวครับ อ่า ที่ที่หนึ่งเป็นที่ที่พวกเราอยู่ตอนนี้ครับ โอเค Amazing นี่จะเป็นอะไรที่ดีมาก มันจะไปไกลมาก แล้วก็ไปหลาย มันจะไปแบบด่านต่อไปเร็ว นะครับ อ้าวอ้าวโอเค อืมโอเค อืมอืมอืมอ้าวผมโดนที่สี่แล้ว เอ้าผมโดนคนลูบอีกแกเว้ย อ่าผมโดนคนลูบอีกแล้ว มา เพราะว่าเกม ตีไม่โดนอืมทุบแม่ม ตีไม่โดนไม่ทุบแม่ม ตีไม่โดนทุบแม่ม ตีไม่โดนทุบแม่มทุบทุบ ตีไม่โดนทุบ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 แม่ม มาต่อไปแล้ว Amazing มา Amazing มาแล้วโอ้โหที่นี่สูงได้น่าจะไปเยอะ ใช่ไหม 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 ไม่มั้ง ใช่ไปถึงที่ที่สี่เลยครับ มันจะมีแถบด้านบนบอกอยู่ว่าไปที่ที่เท่าไหร่ ถ้ายิ่งไปไกลมันก็ยิ่งไปเยอะครับ ฮึบ มีอะไรที่มันที่มันแบบทำให้กระเด้งขึ้นได้ก็ อ่ะ โคนนี้สามารถเด้งข้างบนได้ครับส่วนเห็ดสามารถเด้งได้หมดให้เด้งทุกอย่างครับยกเว้นหินแล้วก็ห้ามชนห้ามอยู่ข้างล่างนานเกินหรือไปชน ไปชนด้านหน้าของคนที่ติดน้ำแข็งนะครับ มาต่อ ไปกันเลยวู้ อัพแรง แล้วก็ตีอ่าเนาะอันนี้ อันนี้มันมันไม่ค่อยดีผมเลยตกลงมาเอานะครับอย่าคิดว่าผมโง่นะ ใครที่เคยเล่นเกมเนี่ยก็น่าจะก็น่าจะคิดว่าผมโง่แต่ผมไม่ได้โง่นะเพราะว่าผมเห็นว่ามันไม่ เออแต่ว่าผมอยากลองเล่นเองดู มาเดี๋ยว โอ้กูมึน กูมึนจิ้มหาย ตะกี้มึน โอ๊ยเมา เมาหัว เมาโอ้ท่านผู้ชมตรงผมเมาหัวจริง ผมเมาหัวของจริงนะ ผมตัดต่อไม่ผมตัดต่อไม่เป็นผมเลยให้เห็นหน้าไม่ได้ครับถ้าผมตัดต่อเป็นผมน่าจะให้เห็นหน้านานแล้วครับ คนอื่นนี่ส่วนใหญ่เขาไม่อยากให้เห็นหน้าเลยแต่อันนี้ผมจะให้เห็นหน้าก็ได้อย่างพี่ K A R O S พี่คนแล้วก็ P P แล้วก็ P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  อะไรอีกก็ไม่รู้แต่เป็น P ตัวใหญ่ครับคือพี่คนหน้าเป็นคนที่ ที่ทำให้ทำให้ผมอ่ะมีมีแรงอยากทำ YouTube ด้วยครับ อ่า พี่คนนั้นแหละที่ที่ทำให้ผมแบบ ที่จริงทำให้ผมมีจินตนาการสร้างสรรค์นั่นแหละ คือมันทำให้ผมอ่ะอยากสร้างคลิปขึ้นมาอย่าง หรือว่าไม่ถ้าถ้ามีคอมเมนต์อะไรผมจะผมอาจจะทำ คิว แอนด์ เอ แล้วก็แล้วก็เปิดเปิดหน้าให้ท่านผู้ชม เปิดแล้วก็ผมก็จะได้เปิดหน้าผมก็ได้จะได้เปิดหน้านะครับแต่ว่าผม คิว แอนด์ เอ กับเพื่อนไม่ได้เพราะเพื่อนเขาชอบปิดปิดบังหน้าครับอย่างเซนิสึเกมเมอร์ครับ ทุกคนน่าจะน่าจะรู้เซนิสึเกมเมอร์เพราะตอนนี้เพราะตอนนี้ปัจจุบันถ้าถ้าตอนนี้อ่ะคือเขามีผู้ติดตามประมาณยี่สิบแปดคนแล้วนะครับตอนนี้ผมมีแค่ยี่สิบสองเอง แล้วแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกด sub อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดอย่าลืมกด subscribe แล้วก็แล้วแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะเพื่อเวลาผมลงคลิปใหม่จะได้จะได้จะได้ไม่จะได้ดูดูวิดีโอก่อนใครนะครับ มา ที่จริงผมก็พูดตามคนอื่นที่เขาที่เขาพูดกันเป็นที่ยูทูบเบอร์เขาพูดกันนั่นแหละครับ ผมแค่ก๊อปเขามาอี ฮ่าแค่ก๊อปคำพูดแค่นั้นเขาว่าอย่า อย่าเอาไปด่าคนอย่าเอาไปบอกคนอื่นเขานะครับผมขอร้องล่ะ นะครับ นะครับ ผมแค่แบบอยากทำ YouTube Amazing เหมือนเดิม โอเค เอ้าทีนี้มันไม่ค่อยไปไกลครับ ผมจำได้อยู่ เพราะผมเคยเล่น อีอี อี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  ผมกระเด็นสู่ความว่างว่างอันไกลโพ้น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 ผล ผลทุกคนน่าจะคิดว่าผม ผมเล่นกากใช่ไหม เพราะว่าผมไม่ค่อยเก็บเหรียญเลย ไม่ครับ ผมเล่นโหดอยู่ ก็ไม่เห็นนะว่าผมเด้งตั้งหลายรอบอะ ผมเคยเล่น ผมเคยเด้งหลายรอบจนมันกระเด็นสู่ความว่างว่างอันไกลโพ้นเลย ที่จริงก็ไม่ขนาดนั้นหรอก อ้าว อย่างนี้ เอ้ยผมจะลงปลาปีรัญญาซะหน่อยตะกี้ Snowman อืม Snowman อืมอืมอืม เอ้ยเอ้ยมันตกไปไปนะ อ้ายหิวข้าวจัง <laughs> นี่ โอ้โหย Amazing โอเค ไม่ข้ามพระจันทร์ด้วย โอเค ไปที่สีม่วง โหผมคิดว่าที่สีเขียวมันโคตรไกลอะ ฮึบอืมผมเข้ามาไปแล้วอืมที่สี่ที่ที่สี่ ใช่หรือเปล่าใช่ใช่ที่ที่สี่ no อย่าชนอย่า เอ้ยเออเออเออ ฮึบ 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 เอะ อีกแล้วโอ้ย ว่าจะต้องน้อยจะต้องน้อย น้อยอะไรกันไม่รู้ โอ้ย Amazing หรือเปล่าไม่ เขาบอก not bad ไม่เลว อี อีอี อี อึ๊บอุกกาบาตที่ได้ผมต้องไปอุกกาบาตอีกรอบนึงอุกกาบาตนี่ไงผมติดอุกกาบาตอ่ะอืมลงใต้น้ำแล้วกลายเป็นอุกกาบาตไม่ ลงใต้น้ำ อืมเออกลายเป็นอุกกาบาตแล้วครับ อืมอืมอุ้ย ผมจะกลายเป็นอุกกาบาตอีกรอบโอเค อุกกาบาตอีกรอบนึง เอ๊ะชนหิน ไม่ทำไมต้องเป็นแบบนี้อุตส่าห์เป็นอุกกาบาตแล้วตะกี้ มาต่อ ขอลงดิ่งหน่อยอยากลองเล่นดู บ้าง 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 เอ๊ะติดหิน มา ต่อเลยนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยทำคลิป Friday Night Funkin' หรือ Roblox อะไรพวกเนี้ย เพราะว่าเกมผมมันเยอะอะ อ่ะ เดี๋ยวใกล้จบคลิปแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูเกมนะครับ ว่าเกมผมมีเท่าไหร่ คุณผู้ชมก็ไปนับเอานะ ผมขี้เกียจนับ เพราะเพราะผมไม่ได้นับด้วย แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามีเกมที่ผมโหลดเนี่ย อืมโอเค โอเค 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 แม่ ท่านผู้ชม โอเค อืม โอเค ตอนนี้เงินผมโคตรเยอะเลย อือหือ ปิดไวไฟยัง ปิดแล้ว แก๊สแหละ แก๊สฟรีแหละ อ๋อ ของฟรี ผมก็ลืม โอเพน ได้อะไร ได้กระโดด แต่กี้กับได้เงินแล้ว เปิดกล่องอีกไหม ไม่ ผมต้องเปิด Wi-Fi อ่ะ ถึงถึงผมจะแบบ อ่ะ ผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ โอเค ผมตัดคลิปเสร็จละ ปิด Wi-Fi ก่อน โฆษณาชอบมา โอ้ย โอเค อัปเกรด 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 แค่นี้พอก่อน ฟรีเหรอ เออเอาฟรีดี อัปเกรด อัปเกรด อัพ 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 Amazing โอเค โอ้โห ข้าม อือหือข้ามนู้น ข้ามนั้น ข้ามนี้ ข้ามเขาฮิวอาบาเลียกันไป เออเห็นนี้ละ ข้ามมา เอวเอว เอวเอว ไม่ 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 เกือบเอ้ย ผมต้องเล่นให้ได้หลายหลายรอบ แม่เอ๊ นี่ นี่ เอ้ยชนขอบคนหิน เกือบไป อืมอืมผมกลายเป็นอุกกาบาตนี่ที่สุดท้าย ท่านผู้ชมผมถึงที่สุดท้าย มา แม่ แม่โอ้ยอุตส่าห์ที่สุดท้ายแล้ว อืม Amazing. I believe I can fly. I believe I can up the fly. ไปเออถึงที่สีเขียวก็ดีแล้วอืม อืม อืม อืมไม่ไม่โดนอืมอืม นี่ก็โอ้ยกับดัก อืมติดไฟชนะได้ทุกอย่าง ติดไฟชนะได้ทุกอย่าง อืมอืมอ่าไม่ติดไฟโอเคติดไฟติดไฟลงน้ำไม่ลง ฮึบ โดดโดดลงน้ำลงน้ำอย่าตาย เข้ารูตูด <laughs> เข้ารูตูด อ่ะงั้นผมขอตัดคลิปไปก่อนเพราะตอนนี้มันผมเป็น แล้วนี่คือเกมทั้งหมดที่ผมมีครับนี่ แล้วก็ในนี้ นี่ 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 มีแค่นี้ครับ อ่ะ มา งั้นคลิปนี้ก็ขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย